สวัสดีค่ะ ดอนแฟมิลี่ค่ะ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ถ่ายห้องนอนให้เบิ่ง ห้องนอนสิอยู่ในสภาพนี้แหละค่ะ ห้องนอน สิเป็นแบบนี้แหละค่ะห้องนอน แต่ละมื้อสิอยู่สภาพนี้แหละค่ะ ตรงกลาง จอตรงกลางนี่คือ จอไว้เบิ่งกล้องวงจรปิดเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งจอเบิ่งกล้องวงจรปิด นี่ อันนี้คือเบิ่งกล้องวงจรปิด จอตรงกลาง อันนี้คือจอคอม อันนี้คือจอโทรทัศน์ อันนี้คือคอม อันนี้คือจอโทรทัศน์ นี่ตกแต่ง ห้องนอนสิรกแหน่ค่ะ แต่ละมื้อสิอยู่ในสภาพนี้แหละค่ะ อันนี้คือตู้เสื้อผ้า นี่คือตู้เสื้อผ้า นี่คือแอร์ อันนี้คือลุงนัท Channel นี่ลุงนัท Channel บ้านที่มีสองสีนี่บ่แม่นหยังเด้อค่ะ น้ำเค็มมันกัด บ้านสมุทรสาครมันสิเป็นน้ำเค็ม น้ำเค็มมันสิกัด มันสิกร่อย พ่อ มีแฮงแล้วบัดนี้ อ้ายเปิดอันนั้นให้แหน่ เปิดจอใหญ่ให้แหน่ ลำโพง เปิดลำโพงพร้อม เอาใดคือว่าสิส่งกาแฟมากิน ออกไปยัง เวลาสิเบิ่งไผไปไผมาก็เบิ่งในจอนี่ล่ะจ้ะ หน้าบ้านนี่ นี่คนกายผ่านทางก็สิเบิ่งในจอนี้ รกแน่นเอียดในห้องนอน แทบสิบ่มีหม้องย่าง ข้างล่างใต้โต๊ะก็แน่นเอียด ข้างเทิงก็แน่นเอียด นี่ก็หน้าต่าง
มันก็ดีเลย อืม
อิหยังพ่อ
เออสุดยอดเลยนะ
อิหยัง
มันสิทายจากผู้เดียวเลย
โอ้คือดีแท้ตั้งไว้บ่
หมุน เออหมุนมันสิแล่นหมุนอ้อมมันเองอัตโนมัติเลย
เออโอ้ยดีแท้
ก็ได้
เออ
บ่ต้องบังคับอย่างมันเลย
อืม อืม ตั้งมาให้ทายผู้นี้ติ
ครับ โอ้
คันใหญ่ตัวเนาะ
นะ
คันใหญ่
นี่ขั้นไง ระบบมันนี่อันนี้เขา เขาเอามา รุ่นนี้โปรสามนี่รุ่นไทยไทยทำภาพยนตร์เลยแหละ
อืม
ไทยทำภาพยนตร์ไทยทำ YouTube
อืม
ไทยทำ TikTok ไปเบิดนะ
จังมือ
สองหมื่นกว่า
อืม
สองหมื่นสาม
อืม
แต่มันกันตกกันชนกันยังมันได้ล่ะกันนี้กันยัง เนี่ยแบบเขาบินหกกิโลเขาบินไปเลยเขาเบิ่งในจออย่างเดียวบินไปเลยกดไปเลย
อืม อืม อืม
พอเขาไปเห็นเลยเนาะบินออกไปแป๊บนึงก็บ่เห็นแล้ว
อืม
น้ำนิดหน่อยเนาะเขาเบิ่งในจออย่างเดียวนะ
อืม
คือเขาขับเองเลยนะมีในยานเลยนะ
อืม อืม
เห็นป่ะแต่เขากดเวียงวนออกเลยแต่เราล็อกไปแล้ว
อืม อืม
อ๋อมาถ่ายทำเขาโดยเฉพาะเลยซื้อมา ให้ YouTube นะมั้ง
อืม
ซื้อมาให้ YouTube โดยเฉพาะ
ยามเรา
ก็
ยามเราไปเที่ยวเนาะ
อืม
ไป
ถ้ามาบินไปโต๊ะสมมติเนี่ย เขารับประกันมันไม่ทาง
อืม
ขันเขาบอกกดไปใส่เองกดไปใส่เขาบอกขันเขาตั้งระบบไปมันไม่ชน จังเขาตั้งระบบเอ่อเซ็นเซอร์ไว้เปิดเปิดเซ็นเซอร์ไว้
อืม
บินปุ๊บใส่คนนี่ มันหยุดจึกเลย
อืม
<laughs> ระยะหนึ่งเมตรมันหยุดเลยห่างหนึ่งเมตรมันหยุดไปเลย
อืม
จังจังเขาสีเขาฟอดนะมันนะเขาฟอดนะครับไปแถวช่องบิน บินปื้ดถึงบริยานตกสักคน
อืม
บินปื้ดขึ้นละเขากดไปเลย
อืม
ไปเลย
อืม
กดไล่แล้วก็กดถอยมาไล่เซนเซอร์
อืม
เขาพยายามเปิดเซนเซอร์ไว้ เปิดโหมดเซนเซอร์ไว้
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เพราะอันนั้นแล้ว พอกดล็อกปุ๊บเลยนะ อันเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันคนเขาเลยเนี่ยเขาขี่รถเปียร์เหมือนกันก็แล้วคนรถเปียร์เขา
บ่ อืม อืม
เขาล็อกรถเปียร์เขาปุ๊บไป นำเลย
อืม
<laughs> บินน้ำคนเขาอย่างนั้นไปไซก็บินน้ำคนเขาน่ะมันบินน้ำรีโมท
อืม อันอันที่เราเห็นว่าเขาถ่ายวิวงามๆสงสัยเขาเอาอันนี้แหละเนาะเหรอถ่ายเนาะ
นี่กล่องกล่องพูด
อืม
บ่มันพันแปดสิบพีเขาเบิ่งนี่เนี่ย
อืม
กล่อง สี่ เค นี่แม่
ว่าค่ะ
มันถ่ายแต่ สี่ เค
ที่ว่าถ่ายคนรถเจ้าของได้นะ
อืม อ่าเดี๋ยวพอเห็นเบิ่งแล้ว สี่ เค มันจะเป็นลักษณะ สี่ เค
อืม
เอ่อ ภาพ ภาพ สี่ เค หกสิบเป็นหกสิบเป็นเลย นะสังเกตดูในภาพ สี่ เค มันจะเนี่ยมันจะเป็นภาพที่แม่นี่เห็นป่ะ ชัดป่ะแม่วะ
อืม ชัดชัด
ภาพสี่
อืม
เค เนี่ยล่ะอันนั้นมันภาพ สี่ เค
อืมชัดแจ๋วเลย
นี่แหละภาพตัวนั้นภาพเป็นนี่แหละ
อืม
ภาพ สี่ เค เพราะเขาเป็นเขาถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ย
อืม ชัดแต่ว่าปรับเป็นงามเนาะ
อ่า
แบบ บ่ งามอยู่แต่ว่าบ่เห็นลายคักนะบ่คือกล้องเฮากล้องเฮาชัดเห็นฮอดตุ่มสิวตุ่มหยังเห็นฮอดครีม
อันนั้นมันมีเซลล์บ่มีเซลล์นั่นเลยเนี่ยเซลล์อันภาพของมีบ่เซลล์จอไว้เลยบ่
อืมอืมอืม
นี่ชัดเลยเห็นบ่
อันอันกล้องเฮาก็เห็นเบิดเนาะ
มันของจริงเลยเห็นบ่
อืม
เอ้าเห็นบ่ต่างกันบ่ก็เป็น
อืมอืมอันนี้มีเซลล์มันเลยมันเลยบ่งามเนาะ
เอ้าก็มันก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี เต็มที่เนาะ
อืมอืม
อันนี้มัน สี่ เค เนาะ
อืม
สี่ เค หกสิบ frame rate เนาะ สุดๆเลยผมเกินเลยชัดเจ้าเลยเนี่ยมันเป็นแสงโดน
อืม อืม
ถามว่า ล้มสู่ไหวปะ สบายครับว่าบินขึ้นทะเลเลยเนี่ยพอเข้ามาบินขึ้นสูงเจอลมใหญ่ปั้นบ่มีทางอยู่ได้ตลอด
อืม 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 อืม
ผมมีทางสิตกไว้เข้ามาตกไปรับประกันเลย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว ยูทูบครับ มันได้อยู่สุอย่างนั่นเนาะ
อืม
มาวิดสามโปร ปรับตากล้อง
อ้าวลืมวางน้ำกล่อง
พอร์เทป
มาคุยกันลืมวางน้ำกล่อง จะได้ตัดออก ช็อตนี้จะได้ตัดออก
โอ้โหเดี๋ยวทุกคนเลยด้วย โอ้ น้ำหลังตลอด
อืม
อืม น้ำหลังตลอด <laughs>
อ้าว ชนอยู่ไส พ้อ
โอ้ยนะ
พ้อ ข่าว
ดีดีแล้วเก่งอ่ะโคตรนี่อ่ะ แต่จริงแต่มันตามหนาเนี่ยเขาเสียเขาไปแดนทางไหนก็ได้มันแดนรักหนาว ถ้าทายต่อท่อนยางไปทายหนา
ข่าวนี่เป็นตาย้านไหมวะ รถทัวร์กรุงเทพบึงกาฬ ชนตม.พลิกคว่ำดับสอง
เออ
อยู่ อยู่โคราช
เก้ามีนาคม
เดือนนี้เลยสิบเก้าที่ผ่านมา
นี่ละ
มื้อนี้บ่
เออสิบเก้ามีนาคมนี่นะ
อืม
เออเบื่อดีดีกว่า
นอเตือนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยระวังไอ
เออ
น้าอ้อ
ดูนี่ก็แทนที่เสียเมียมากดบ่เลยให้เมียไปแล่นเจ้าของกด
เอาเมียชอบออกกำลังกาย
เออเมียเราหุ่นดีดี
อืม
หุ่นดีโป้เขานี่เมียเราใส่
ปก ปกติเมียออกกำลังกายอยู่แล้ว
เมียสุดแต่สุดดีเป็นดาราเราเมียเราเนาะเปิดอันคนติดตามเสียง เมียของเมียที่บอลช่องครับช่องเมีย
สะออน แต่ว่าสะออนเนาะ
แต่ช่องช่องเรานี่
อืม
สี่แสนกว่าเลย ช่องเมียอีกต่างหากเลย
อืม
เขาเฮ็ดมาโดนแล้ว
ขอเสียงแอปพี่เลยครับ
มาด้วยความตั้งใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลาย ที่ตอนจำดอนที่มองหาตาคงสนใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป อายุแค่นั้นวัยสามพอดี ก็เพิ่งไปแต่งยังการกันเที่ยวเรียนไปนอนอยู่พอดี พอลมหนาวและพัดยามราตรีโอ้ โอ้ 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 นานา
น้ำก้นรถ ขี่ไปใช้กับน้ำก้นไปน้ำเลย เราเสียงมัดกันไว้วะ